เพื่อไทย
พรรคเพื่อไทย คุณก็บอกอยู่พรรคเพื่อไทยหาเงินได้ใช้เงินเป็น นะครับผมก็มั่นใจผมหาเงินได้ผมใช้เงินเป็น นะครับเรื่องที่มาที่ไปของพรบเนี่ยพรบเงินกู้เนี่ยท่านผู้ว่าการการประเทศเป็นคนบอกเอง บอกท่านนายกนายกกู้เลยดีกว่า ขึ้นจากหกสิบเป็นหกสิบเอ็ด หกสิบกว่าๆเป็นหกสิบเอ็ดเป็นหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์สบายมากเพดานอยู่เจ็ดสิบ ก็กู้ไปเลยเพราะถ้าเกิดกู้แล้วเรามาใส่ตรงดิจิทัลวอลเล็ตแล้วบวกโครงการอื่นๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถยกระดับของของ จี ดี พี ประเทศไทยขึ้นไปได้ สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ก็จะลดลงไปถึงแม้หนี้จะเพิ่มขึ้นแต่ว่าถ้าเกิด จี ดี พี เพิ่มขึ้นมากกว่า สัดส่วนหนี้ก็จะลดลงไป รัฐบาลนี้มั่นใจครับว่าเราหาว่าเราหาเงินเป็น แต่ต้องมีการลงทุนก่อน
ได้ค่ะ